นี่คนนี้แขกรับเชิญสุดหล่อของเราพี่พี่สันติโจ
คนละไลฟ์
Channel นะฮะอ่า เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะทุกคนหายไปนานเลยสำหรับ แม่มุ้ยใน YouTube
กินมากอะ
แม่มุ้ยสวัสดีจ้าวันนี้ทำอะไร
ค่ะวันนี้นะคะ ให้น้องโอมซักสะดุ้งมายำให้พนักงานกินแล้วก็มากินแซ่บกินนะคะ
โอ้ ที่บริษัทเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้หายไปนานนี่เราก็ไลฟ์สดในเพจด้วยนะ
โอ้มันน่ากินมากอ่ะ
โอ้ยนี่นี่นี่
กินมากคือแบบว่าตัวนี้มันจะดิ
สีสันโอเคเลยนะ
โอ้น่ากินมาก
โอ้ my god
คือแบบน่ากินมาก
สุด
คุณพระ
จัด
น้ำลายแตก
นี่โอ้ย
ใส่ใส่อะไรเยอะๆใส่ชูรสเยอะๆจะได้แซ่บ
<laughs> นี่นะครับพี่สันติโจก็อยู่นี่นะวันนี้นะ
วันวันนี้เรามีปลาร้ายี่ห้ออะไรครับเนี่ยวันนี้เรามีปลาร้ายี่ห้ออะไรไหน
โอ้ ปลาร้าแม่มุ้ยกินแซ่บนี่เองนะฮะ
ปลาร้าแม่มุ้ยเหรอโอ้ปลาร้าแม่มุ้ย
ขอบคุณพี่โจนะครับ
นี่
อ่า
เขาบอกว่าสุดยอดในปัตตภีนะน้ำปลาร้าแม่มุ้ยกินแซ่บนี่ฮะ
นี่โอ้โห
โอ้ยว่า
น้ำลายแตก
น่ากินไหมทุกคน
ไอ้ว่ายังไม่ได้กิน
คอมเมนต์มาหน่อยฮะคอมเมนต์มาหน่อย ใครมาแล้วคอมเมนต์มาหน่อยเร็ว
ถามถามรู้อยู่ว่าเจ๊โอนออกมากี่โมง
เอาแบบนี้ถาดหนึ่งของบ้านของบ้านเออ
สามสามเก้าไหมสามเก้าสาม
พี่บอลถาดโต๊ะ
อ๋อสามสิบเก้าบาทเหรอ
เก้า ครับตอนนี้มีโปรอยู่ด้วยพี่
ปวดที่ไม่ได้กินแล้วก็สั่ง
โอ้ยคนยังมากสามสิบเก้าบาท
อ่าใครเข้ามาโอ้โหดูนี่
อันนี้ของฉันกับพี่เฟิร์ส
ว้าวนี
ขอรูปหนึ่ง
่ อ่าถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปนิ่งหน่อยลูก ถ่ายรูปนิ่งหน่อยใครมีรูปนิ่งพี่ไม่มีรูปนิ่งใครถ่าย
อันนี้วิดีโอค่ะวิดีโอ
ปอนถ่ายนะ นี่
นี่มือถืออยู่นี่
เป็นอันนี้ภาพนิ่งค่ะ
โอ้โหสุดยอดไหมทุกคน ยอด ยอดวันนี้เรามาไลฟ์สดใน YouTube นะครับปกติเนี่ย เราจะไลฟ์สดกันใน Facebook นะนี่เราอยู่หน้าบริษัทกันนะฮะนี่ อยู่หน้าบริษัทกันทุกคน
เปิ้ลลูกเขาไม่ต้องห่วงอ่ะเปิ้ลเข้าเฟรมค่ะ
อยู่หน้าบริษัทกันทุกคน
เปิ้ลลูกเขาไม่ต้องห่วงอ่ะเปิ้ลเข้าเฟรมค่ะ
อ่ามีคนบอกแม่มุ้ยกินโชว์หน่อยเหรอ
โอ
โอ้ยนี่มาแล้วกลับมาแล้ว
้
กลับมาแล้วเป็นไงฮะเป็นไง
ค่อยๆดูค่อยๆดู
โอ้ อร่อยมาก
ไปละ
สุดยอด
มาเดินก่อนเลย อ่าเราไม่ไปเดินก่อนเลย
ไปเลยอ่ะประเดิมโอ้โหดูทุกคน นี่มีคนถามแม่มุ้ยหายไปไหนมาไม่ไม่มาทำ YouTube เลยคือเราไลฟ์สดทุกวันนะแต่ไลฟ์ในเพจนะอ่าโอ้โหเป็นไงบ้างฮะ
ไปตามอะไรเอ่ย
โอเคครับ
โอ้สองพันเลย ปูม้า
เดี๋ยวให้แฟนเพจดูหน่อย
ตำปูม้า
แฟนเพจให้แฟนเพจดูหน่อยนี่กล้องนี้แฟนเพจ
จะไปกินแล้ว
มีหลายกล้องเหลือเกิน นี่เราทำ Facebook อยู่ด้วยนะฮะอ่า
ครับเท่าไหร่ก็จ่ายเขาเอานะคะไปกินก่อนนะ
โอเค นะฮะ
เอาเอาช้อน
เดี๋ยวเราจะเข้าเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ไปแล้ว ไปนะ
บ๊ายบาย ไปดูที่ Facebook นะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูแม่มุ้ยกินแล้วกันในบริษัทนะครับทุกคน
ให้พี่ปอดไปเลย
วันนี้เราเลี้ยงพนักงานนะฮะ เราเหมามาเลี้ยงเลยนะ
ใช่ไปตั้งเขาเอาเลย ไม่ไม่ตั้ง อร่อยมากเฮ้ยมันทำอร่อยมากเลยอ่ะ
ใน YouTube มีคอมเมนต์ไหมใน YouTube
เฮ้ยมันทำอร่อยมากเลย
อ่า มามามาอ่านั่งนี่ค่ะ นั่งนี่ นั่งนี่ นั่งนี่แม่มุ้ยนั่งนี่ ทักทายคนใน YouTube ด้วยมา นานๆมาที นั่งกินเลยไหม
เธอเราอยากจะกินอื้อหือ ไป กินก่อนได้ไหม
โทรศัพท์อยู่นี่นะ
กินก่อนได้ไหม
อืม
งั้นเราจะปิดกล้องแล้วนะทุกคน
อืม
อ่ะ ขอโชยสักคำไปงั้นนะ อ่ะ
อืม
<laughs> บ๊ายบายครับ ไม่ค่อยได้ทำ YouTube เลยนะ ตอนนี้นะงานเรายุ่งมากนะครับ
อืม
มีโอกาสจะกลับมานะครับ แต่ว่าเราไลฟ์สดในเพจทุกวันนะครับ อย่าลืมไปติดตาม TikTok แม่มุ้ยกินแซ่บด้วยนะครับ แล้วก็ในเพจนะ ใครอยากได้อาหารทะเลแห้งนะครับ สดใหม่ทุกวันนะครับ
ไปก่อนนะคะ
ขอตัวไปกินก่อนฮะ
กินก่อนอร่อย ฮะ